พวกทวยเทพอยู่กับเทวดามากกว่าอยู่อยู่กับมนุษย์ ที่ท่านก็เลยพูดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวปู่จะมาสร้างวัดให้ แต่การก่อสร้างของปู่ในครั้งนี้ ปู่จะสร้างให้ใหญ่ที่สุด และต่อไปเนี่ยคนก็จะได้ไม่ได้ไม่ได้ดูแคลนมึง แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเวลามันใหญ่จริงๆเนี่ยเขาจะได้มีมีใครมาบอกว่ามึงมึงปฏิบัติแบบไหนมึงเป็น ลูกศิษย์ใคร แล้วมึงสายไหน ปู่จะปู่จะสั่งให้พวกเทวดาเนี่ย มันมาสร้างให้มึง ทีนี้ท่านก็เลยไปสั่งสั่งท้าวสักกะ ท้าวสักกะท้าวสักกะก็เลยก็เลยรับงานบอกว่า ก็เลยบอกว่าท้าวสักกะเอ้ย ช่วยอุปถัมภ์ไอ้แดงมันหน่อย ทำยังไงก็ได้ให้สังคมเนี่ยยอมรับบุญบารมีของมัน ไอ้ที่ว่าสร้างไอ้แบบที่ว่าคนเห็นใหญ่ใครกล้าสร้างตาม แล้วก็สร้างไอ้แบบที่ว่าอย่าให้ใครประเมินราคาได้ว่าหมดเท่าไหร่ แล้วก็สร้างไอ้แบบกาลเวลาทำลายไม่ได้ ให้ทวยเทพเทวดารับผิดชอบสร้างให้มันด้วย ให้มันอยู่แบบสบายๆให้เดินไปเดินมาทุกอย่างให้มันเป็นภาระของทวยเทพเทวดาทั้งหมด ท้าวสักกะก็เลยรับปาก พอรับปากขึ้นมาก็เลยท้าวสักกะก็เลย ก็เลยมาหาทางนี้ก็เลยพาทางเนี้ยไปดูนครวัด พอไปดูนครวัดขึ้นมาก็เลยที่นครวัดเนี่ยมันต้องใช้เนื้อที่ใหญ่ ก็เลยก็เลยท้าวสักกะก็เลยสั่งทุบไอ้ไอ้วัดตรงเนี้ยวัดทิ้งหมด ก็ต้องการอยากจะเอาที่เนี่ยมาสร้างมาสร้างเมือง ทีนี้ท้าวสักกะก็เลยนะมีท้าวท้าวสักกะก็เลยมีหน้าที่รับผิดชอบการก่อสร้างให้ มันก็เลยเรื่องมามาลักษณะอย่างนี้
ท้าวสักกะก็คือพระอินทร์
เอ่อพระอินทร์
เข้าใจปะ ไม่เข้าใจ
พระอินทร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่รับภาระในการก่อสร้างแต่ทีนี้ เขาก็จะบอกตำแหน่งของเราทุกอย่างว่า เขาจะสร้างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถนนทางเดินเชื่อมอย่างนี้ แบบปราสาทหลังใหญ่จะขึ้นอย่างนี้ลงอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ ทีนี้ไอเราไอเขาพูดมาเนี่ยเราก็มองไม่ออกหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้น ทีนี้ท้าวสักกะก็เลยบอกว่าท่านเห็นไหมบอกว่าไม่ค่อยเห็นหรอกจำไม่ค่อยได้ ท้าวสักกะก็เลยเดินมาชวนทางนี้ว่าท่านแดงว่าว่างไหมว่าว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะพาจะพาไปดูของจริง ไอเราก็เลยเดินไปกับท้าวสักกะไปดูถึงถนน <laughs> พอไปดูถึงถนนนี่ก็เลย ก็เลยหันมาทางนี้ พอหันมาทางนี้ขึ้นมาเสร็จปั๊บปรากฏว่า ไอ้วัดอย่างนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันซ่อนเมืองทิพย์ที่ใหญ่โตมาก เราก็เลยบอกว่าท่านเห็นปราสาทราชวังยิ่งใหญ่ไหมในที่ตรงนี้ว่าเห็น เดี๋ยวข้าพเจ้านั้นเนี่ย จะเอาไอ้สิ่งที่มันเป็นมิติ ซ่อนอยู่นี่นะเอามาทำหน้าที่ในการมาการสร้างให้ให้ให้คนน่ะ สัมผัสได้จับต้องได้ ไปไปมามาก็โอ้โหนี่มันใหญ่เต็มวัดของทั้งนี้เลยท่านท้าวสักกะ นั่นแหละข้าพเจ้าจะได้ให้ท่านเนี่ยเรื่อยพวกนี้ทิ้งให้หมดมันเป็นขยะ ก็เลยกลายมาเป็นว่ามันเป็น มันเป็นเมืองทิพย์เนี่ยมันซ่อนอยู่ในนี่เยอะมากเลย คือถ้าท้าวสักกะนี่เขาไม่เปิดสถานที่ให้เราเห็นเราก็ไม่เห็นหรอก เราก็มองไม่เห็นเพราะมันเป็นเมืองที่ใหญ่มาก เราก็เลยถามว่าท่านท้าวสักกะ วัดมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันจะสร้างไหวนี่นี่นี่มันจะสร้างมันจะสร้างได้นี่นี่เขาบอกว่า เขาก็เลยว่าท่านแดง มันไม่ได้สร้างเซตในยุคของท่านนะ มันจะสร้างเนี่ยมันสร้างถึงสามชั่วอายุคนนะ อาณาจักรนี่มันจะใหญ่มากมันจะเป็นนครเลยแหละ แต่ว่าที่ข้าพเจ้าบอกท่านก็เพื่อให้ท่านนั้นเนี่ย คือได้รับรู้ว่านี่คือของจริงที่กำลังจะพุดขึ้นบนแผ่นดินนี้ ไอ้ขยะของท่านนะท่านเตรียมเรื่องออกทิ้งให้หมดนะ ทีนี้ขนาดเราเห็นของจริงแล้วเนี่ย ขนาดเราเห็นของจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะตัดใจได้เพราะเราลงทุนไปต้องเยอะมากเลย พระใหญ่พระนั่งพระนอนนี่เขาสั่งทุบทิ้งหมด หน้าตักกว้างเก้าเมตรนี่ เขาบอกว่าไม่เอาเจาะทิ้งไปเลยโยนลงคลองให้หมด มันผิดรูปแบบเขา ไปไปมามาเราก็ไม่ได้ตัดสินใจแล้วเราก็เราก็ทุกบ้างไม่ทุกบ้างทำเล็กๆขึ้นมา จนพศหกสิบนี่แหละ เขาก็เรียกเราไปถามเขาบอกว่าท่านแดงเนี่ยท่านอายุเท่าไหร่เนี่ย บอกว่าขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วท่านจะอยู่ในโลกนี้จะกี่สิบปีแล้วท่านก็จากโลกนี้ไป คำสั่งเขาออกมาให้ข้าพเจ้านั้นเนี่ย ช่วยสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะให้ท่านได้เห็นก่อนตาย แล้วก็สร้างสถานที่ต่างๆเนี่ยให้ท่านได้ชื่นชมก่อนที่ท่านจะสิ้นอายุขัย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยข้าพเจ้านั้นเนี่ย กับพระโพธิสัตว์เนี่ย คือจะรับผิดชอบในการสร้างปราสาทหินเท่านครวัดน่ะเก็บร่างของท่านเอาไว้อีก คำสั่งเขาออกมาแล้ว ขอให้ท่านตัดสินใจรื้อวัดทิ้งให้หมดอย่าไปเสียดาย เพราะข้าพเจ้าจะข้าพเจ้าจะต้องส่งมอบปราสาทใหญ่ขนาดนี้ให้ท่านได้เห็น ถ้าถ้ามันทำไม่ได้ ความผิดมันจะอยู่กับพวกข้าพเจ้าว่า ทีนี้ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาไอเราก็เริ่มแหละเราก็เริ่มเชื่อนิดๆนะ พอเริ่มเชื่อนิดๆไปปรากฏขึ้นมาว่าคนที่ใหญ่กว่าท้าวสักกะเขาก็เลยเรียกท้าวสักกะไป เขาเลยเรียกท้าวสักกะไปว่าท่านท้าวสักกะ มันไม่ใช่หน้าที่ของพระแดงที่จะต้องไปถาม นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกท่านที่จะต้องตัดสินใจ พระแดงเขาไม่มีบุญวาสนาที่จะมาสร้างอย่างนี้หรอกแต่พระแดงเขามีวาสนาครอง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปถามเขาพอใจรื้อๆมันทิ้งไปเลย ถ้าไปถ้ามัวแต่ให้พระแดงตัดสินใจอย่างนั้นอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าตัดสินใจหรอกเพราะว่า
อ๋อ ช้า
เขาไม่มีคือเขาไม่เขามองไม่เห็นว่ามันจะเป็นยังไง อย่างนั้นให้ทวยเทพให้ท้าวสักกะ
ตัดสินใจ
บอกทวยเทพไปเลยนะว่า
ทำเลย
คือแกมรื้อซะแล้วก็แกมทำ เพราะมันจะไม่ทัน เพราะว่า ปราสาทหินเหล่านี้เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่
อ๋อ
ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จทำให้ยิ่งใหญ่ ท้าวสักกะก็เลยรับปาก พอรับปากขึ้นมาท้าวสักกะก็เลยไม่ฟังทางนี้หรอกก็บอกว่า อย่าไปฟังพระแดงเลยว่าอย่างเงี้ย ใบพอใจทุบตรงไหนทุบแม่มันทิ้งให้หมด <laughs> มันก็เลยมันงานมันคนละส่วน
ทุบยังไงครับ อ๋อครับ
ทางนี้ก็เลยบอกว่าท่านแดง ไม่ว่าปราสงปราสาทจะพุทธตรงไหนเนี่ย มันไม่ใช่กงมันไม่ใช่โครงการในของท่านท่านมีหน้าที่แค่เดินแค่เดินเดินดูก็พอ
ดูแล
ส่วนภาระหน้าที่เป็นของข้าพเจ้าจะรับผิดชอบทั้งหมด ในที่สุดมันก็เลยท้าวสักกะก็เลยเรียกเทวดามาว่า ต่อให้พวกท่านตายทุกท่านก็ต้องทำงานงานก่อสร้างครั้งนี้ต่อให้ยิ่งใหญ่ต่อให้พวกคุณตายคุณก็ต้องสร้าง
ครับ
แต่ไอ้เทวเทวดาภาคพื้นดินก็บอกว่ารับได้เกล้า <laughs> ก็เลยสร้างกัน มัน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 คนละมันคนละอย่างอย่างเงี้ยมันคนละอย่าง ถ้าลำพังเราจะไปตัดสินใจสร้างไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนแล้วเราก็จะทำได้ยังไงเราจะไปเชื่ออะไรโอ้ยุ่งยาก แต่ท้าวสักกะเขาก็เลยบอกว่า อย่าไป อย่าไปถามไอ้แดงมันไอ้แดงมันไม่มันไม่ใช่เนี่ยทีนี้ท่านก็เลยบอกว่า ฤาษีท่านก็เลยพูดว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย แต่ไหนแต่ไรมามึงก็ไม่เคยสร้างหรอกมึงก็มีหน้าที่แค่เดินดูงานแล้วก็ชื่นชมไป ก็บอกว่าวาสนาของมึงเนี่ยไม่ได้สร้างมึงแค่เดินดูและเดินชม ไอ้พวกเทวดาเนี่ยปู่จะปู่จะสั่งให้เทวดามันมาสร้างให้
สร้าง อ๋อครับ
ทุกชาติที่ที่สร้างใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย มีแต่ปู่สร้างให้มึง <laughs> มันก็เลยเป็นเหตุว่า ฤาษีท่านทออินปัดนี้จะเป็นลักษณะอย่างคือท่าน ทีนี้มันก็มีเทวดาอยู่กลุ่มหนึ่งมันก็ถาเขาก็ถามปู่ฤาษีว่า ปู่ปู่ ผมถามท่านหน่อยเถอะ คือลูกศิษย์ของปู่ก็มีอยู่หลายคนน่ะแต่ทำไมปู่ถึงไม่มี ถึงไม่มีใจกับพวกเขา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 สั่งให้ผมเนี่ยมาถามหน่อย เขาไม่กล้ามาถามปู่ แต่ทำไมปู่ถึง ถึง ถึงเมตตาแต่แต่พระแดงแต่คนอื่นน่ะปู่กลับเมินเฉยบอกว่าให้มึงไปสร้างเองไป พวกเทวเทวดาพวก ลูกศิษย์ปู่บางคนเนี่ยเขาเขาสงสัย ว่าทำไมพระแดงนั้นเนี่ย
มันเป็นพระแดง
ถึงถึง แบบว่าปู่ถึงสงสารเขาอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
แต่ศิษย์คนอื่นเนี่ยปู่กลับสายหน้าบอกว่าให้มึงให้มึงไปสร้างเอง ปู่ไม่มีเวลาเงี้ย เขาเขาฝากผมมาให้ผมเนี่ยถามปู่ให้ ที่ท่านพ่ออินปัตท่านก็เลยพูดว่าโอ้ยไอ้พวกมูนั่นให้มันสร้างเองมันเถอะ แต่สำหรับไอ้แดงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต้องสร้างให้มัน เพราะอะไรเราเนี่ย เพราะว่ามันเนี่ยมันคนเดียวเนี่ยที่อุปถากอยู่กับปู่
อ๋อ
ไอ้พวกมูนั้นเนี่ยพอมันจะปีกล้าขาแข็งแล้วมันก็บินไปหมด แต่ไอ้แดงเนี่ยมาชาติปางก่อนเนี่ยมันเป็นคนที่อุปถากปู่ จนปู่นี่หนีมันนะเนี่ยหนีมันนะ ก็เลยบอกว่าบุญคุณของมันนะมันมากปู่ไม่กล้าทิ้งมันหรอก ก็เลยปู่ก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ช่างขอให้วัดไอ้แดงเนี่ยให้มันใหญ่ ใหญ่ไอ้แบบที่ว่าอย่าให้คนมาติได้นะท้าวสักกะท้าวสักกะก็เลยรับปาก
อ๋อครับ
มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ว่าฤาษีองค์นี้เนี่ยเป็นฤาษีที่ คอยแต่ช่วยเหลือทางนี้อุปถากทางนี้ และก็คอย คอยทำทุกอย่างนะให้เรามีหน้าตานะ คืออย่างหลวงพ่อสร้างอย่างหลวงพ่ออยู่นะอย่างเงี้ยหลวงพ่อไม่ได้
แกตั้งตั้งกัน
คือไม่ได้ลำไม่ไม่ได้นักอกนักใจว่ามันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่แต่ว่ามันเป็น
ครับ
แต่คนที่ดิ้นรนหรือว่าคนทำเนี่ยคือ คือท้าวสักกะกับฤาษีเป็นคนสร้างให้ มันจะไปในลักษณะ หลวงพ่อก็มีหน้าที่ดูตรงนั้นที่ดูตรงนี้ที่โชว์ไปโชว์มาดูให้เขาแต่ว่าหน้าที่ของเราคือดู ไปนั่งมองตรงนั้นที่หนึ่งนั่งดูตรงนั้นที่หนึ่ง แต่เราจะไปยึดไปจับนี่ไม่ต้องเพราะว่าเขาจะมีเทวดาคนของเขารับผิดชอบเอง อย่างนี้ อันนี้คือลักษณะที่ว่าเทวดาเป็นคนสร้างให้ในลักษณะ
ใช่
เพียงแต่แค่ว่าเรื่องตัดสินใจอะไรต่างๆนี่ไม่ต้องเขาจัดการของเขาหมด ถ้าเราจะรื้อไอ้ตัวนี้รื้อตัวนี้โอ้ยแล้วเราจะเอาเล็กไปไว้ตรงไหนแล้วเราจะทำยังไง คำพูดเขาจะบอกมาเลยนะว่า อย่าไปฟังมันไอ้แดง ให้พวกมึงจัดการเต็มที่ ไอ้แดงมันไม่มีวาสนาในการสร้างสิ่งเหล่านี้แต่มึงต้องสร้างให้มันเนี่ย
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุทำให้เทวดานี่ต้องรับผิดชอบในการสร้างปราสาทให้ เนี่ยคือไอเราก็เลยเดินไปเดินมาแบบ แต่ดูไปแล้วเหมือนกับพระมีบุญแต่แต่ว่าไม่มีวาสนา เขียนบงเขียนแบบสร้างนั่นสร้างนี่ไม่มี อย่างนี้ คือมันดีอย่างมันไม่ดีอย่าง ถ้าจะถามหลวงพ่อว่าพระ พระองค์นี้แกะยังไงหน้าบงหน้าบันแกะไงไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่รู้เรื่อง
อ๋อครับ
แต่ว่า แต่ว่ามันแต่ว่ามันมัน คือมันมีได้ อย่างนี้
ครับเข้าใจครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องบารมีอะฮะมันเป็นเรื่องของบารมี
ครับเข้าใจครับ
เออ
กับหน้าที่อะครับ
ขอโอกาสหลวงพ่อเอ่อพื้นพื้นที่ทั้งหมด
เออ
แล้วแล้ว
ณปัจจุบันเนี่ย
แล้วแล้วคนที่มาสร้าง
ทั้งหมด กี่ไร่
เฉพาะด้านหน้ามันสองร้อยไร่ตรงนี้มันสองร้อยไร่
เขาไม่มีแบบแล้วเขาสร้างได้ไง
เขาก็มี
แล้ว
แต่มันจะอยู่ด้านหลังอีกสองอีกสามร้อยไร่อะ
หน้าที่
ประมาณสองร้อยกว่าไร่ครับ
มีหน้าที่
ก็แบบก็คน
สองร้อยสาม
ทำ
คนคนเขาส่งมาให้เลยแบบเทวดาเขาส่ง
ร้อยไม่ได้
เออ จริงอ่ะ
เทวดาเขามีหน้าที่ทำก็ทำ
หลวงพ่อ เวลาสร้างนี้ไม่มีแบบใช่ไหมคะเนี่ย
คือแบบนะ คือถ้าแบบนี้นี่
เป็นนิมิตเป็นนิมิตอะ
คือจริงๆเขามีแต่ว่าแต่ว่าเราไม่รู้เขาหรอก คืออย่างนี้นะท้าวสักกะเขาบอกว่า ท่านแดงว่าเงี้ย การก่อสร้างวัดเนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้ให้ท่านเดือดร้อนนะแล้วข้าพเจ้าจะเอาคนของข้าพเจ้าเนี่ยมาเขียนแบบเอง
แล้วคนคนคน
แล้วก็จะมาแล้วก็จะมา
เขามีของเขาเขามีของเขา
ของท่าน
แล้วก็จะจะมีการมา
ของของท่านเป็นคน
ก็เหมือนเราเนี่ย
เอง
อะไรเป็นเทวดาเหรอ
เหมือนเรานี่แหละคนของเขาก็เหมือน
เทวดา
เออ
เรานี่แหละ
อย่างสมมติว่าทางนี้มียาน
ก็เป็นเรา
อ๋อ
ท้าวสักกะเขาก็จะมาเชื่อมปั๊บแล้วทางนี้ก็จะมอง
รับหน้าที่ไป
จะมองออกอย่างเงี้ย
รับหน้าที่ไป
แต่ว่าท้าวสักกะเขาไม่มาเชื่อมทางนี้นะ บอกว่าท่านแดงเอากันหนังสือมาจะได้มาเขียนแบบทางนี้มองไม่ออก แต่แต่แต่มาแต่มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งเขาก็จะบอกว่า ท่านแดงว่าเงี้ย เวลาพูดคุยน่ะไป ไปคุยอยู่ดาวอยู่บนปราสาทหินเด้ออย่างเงี้ย เดี๋ยวข้าพเจ้าจะสร้างจะสร้างลานธรรมใหญ่ๆจะทำธรรมาสน์หินให้เขาจะเรียกว่าวิมานแก้ว วิมานแก้วก็คือบัลลังก์แก้วไม่ใช่เป็นปราสาทหิน เขาก็บอกว่า ท่านอย่ามายืนคุยอย่างนี้เลยอย่ามาแสดงธรรมะอย่างนี้ คือว่ามันจะทำให้เขาขายขี้หน้าอย่างเงี้ย เออมันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าไอเรานี่มันมีบุญอยู่แต่ว่า มันมันมันทำอย่างนี้ไม่ได้
อ่าครับเข้าใจเป็นท้าว
เออ
เออเขาเรียกมีบารมีก็ต้อง
สักกะบอกเทวดาเทวดา
เออ
ทำ
บารมีบารมี
บารมีแล้วไม่ต้องทำคนอื่นก็ทำไม่เป็น
เออ
อ่านั่นแหละสูงสุดแล้ว
เทวดาทำไม่เสร็จ ท้าวสักกะเทวดาทำไม่เสร็จ
เออ
ก็เหมือนอยู่เฉยๆแล้วซื้อรถมาให้ขับอย่างเงี้ย
เออ เออบารมีสูงสุด
เออ
มันเป็นเรื่องบารมี
แล้วล่ะ
อย่างนั้นแหละ
เป็นเรื่องบารมี
ถ้าไม่มีบารมีทำไม่ได้หรอกค่ะ
คนรับใช้
มีเรื่องคิดคือกัน
นะครับ
ทีนี้มันก็ไปมี พอแต่ท้าวสักกะเขารับผิดชอบสร้างให้ปั๊บเนี่ย มันก็มีเทวดากลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาเขามาหาเขามากราบสถู เขาก็เลยถามเขามาเห็นท้าวสักกะนั่งนั่งอย่างเงี้ย เทวดาเขาก็เลยถามท้าวสักกะไปว่า อ้าวท่านท้าวสักกะเนี่ย ข้าพเจ้ามาทีไรก็เห็นแต่ท่านนั่งแผ่บารมีช่วยพระแดงสร้างวัด
ครับ
เอาจริงเอาจังเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านก็รู้อยู่ว่าพระแดงเขาไม่ใช่พระอรหันต์
ครับ
ท่านทำไมถึงจะทุ่มเทศรัทธาขนาดนี้ ตอนนี้มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเหลืออยู่หลายองค์ยังไม่มรณภาพ
อ๋อครับครับ
ท่านทำไมถึงไม่ไปทำบุญกับพระอรหันต์ล่ะเอาปราสาทใหญ่ๆอย่างนี้ไปถวายพระอรหันต์น่ะท่านจะได้บุญมากนะอย่างเงี้ย
ไม่ไป อ๋อ
ถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาไม่ทำบุญกับพระแดงดอกได้บุญน้อย ถ้าทำบุญกับพระอรหันต์ได้บุญมาก
ใช่ครับ เป็นหลัก ใช่ใช่
อืม ทีนี้ท้าวสักกะเขาได้ยินเขาก็บอกว่า ท่านเทวดา คำพูดที่ท่านพูดมาเนี่ย ฟังแล้วมันก็ถูกอยู่แต่มันไม่ถูก อ้าวทำไมข้าพเจ้าพูดไม่ถูกแล้วท่านท้าวสักกะเนี่ย เขาก็เลยพูดว่าท่านเทวดา การที่ท่านจะให้ข้าพเจ้านั้นเนี่ยยก สมบัติใหญ่ๆนี้ไปถวาย
พระอรหันต์
แก่พระอรหันต์เพื่อให้เพื่อให้บารมีท่านยิ่งใหญ่เนี่ย ข้าพเจ้าไม่สามารถจะกระทำได้ เพราะว่าอดีตชาติพระอรหันต์เหล่านั้นเนี่ย ท่านไม่ได้เกิดทันพระพุทธเจ้าและไม่ได้สร้างวิหารทานยิ่งใหญ่มารองรับสิ่งนี้ เลยเป็นเหตุทำให้พระอรหันต์เหล่านั้นเนี่ย ไม่สามารถมีบุญบารมีน่ะมารองรับสิ่งเหล่านี้ได้
ครับ
ส่วนท่านแดงเนี่ยนะ ถึงเขาไม่ใช่พระอรหันต์ก็ช่างแต่เขาเนี่ยเกิดทันยุคพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม ทีนี้วิหารทานเนี่ย ที่เขาสร้างถวายแก่พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมนั่นเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่จนถึงกับขนาดว่า ข้าพเจ้าอยู่บนสวรรค์เนี่ยต้องลงมาสร้างให้เขา
อืม
ก็เลยบอกว่า อ้าวอย่างนั้นท่านก็เป็นขี้ข้าพระแดงเดวอย่างเงี้ย แล้วข้าพเจ้าไม่ได้ขี้ข้า แต่ข้าพเจ้าก็อยากจะบอกท่านว่า ทานบารมีที่พระแดงสร้างในอดีตน่ะ คือมันคือสมบัติมหาจักรพรรดิ ทีนี้สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนธรรมดาสร้างได้มันมีแต่พวกสวรรค์เท่านั้นที่ที่จะต้องมาสร้างให้เขา เขาก็เลยบอกว่าเออ มีคนเขาฝากข้าพเจ้ามาถามว่า ทำไมถึงจะต้องสร้างใหญ่สร้างโตสร้างแล้วก็เปลืองเงินเปลืองทองสร้างแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก คนเขาฝากข้าพเจ้ามาถามท่านว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ท้าวสักกะเขาก็เลยพูดว่า ท่านเทวดาเนี่ย ไม่ว่าจะสร้างใหญ่สร้างน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ว่าบุญบารมีเก่า ต่อเขาบอกต่อให้ดีขนาดไหนพระดีขนาดไหนถ้าไม่มีบารมีเก่ามาคือมามาดลบันดาลเนี่ยสร้างยังไงก็ไม่เสร็จ
ครับ
แต่ถ้าบุคคลใดสร้างทานบารมีมาดีแล้วสมบูรณ์แล้วก็ยิ่งใหญ่เนี่ย
สามารถสร้าง
ช่วยเทพเทวดาเนี่ยเขาจะลงมาช่วยสร้าง มันเป็นการยืนยันว่านี่คือทานบารมีในอดีตชาติ เขาก็เลยบอกว่า ส่วนว่าจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้จะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อ๋อครับ
เพราะเขาถือว่า มันเป็นการมันเป็นการ ประกาศว่านี่คือทานบารมีที่ทำกับพระพุทธเจ้าในอดีตชาติส่งผล
บารมี ในอดีตชาติ ในอดีตชาติ ครับอ๋อครับครับครับ
เขาก็เลยบอกว่านี่ไม่มันนี่มันไม่ใช่ชาติแรกนะ มันเป็นชาติที่ห้าแล้วที่ข้าพเจ้าต้องลงมาสร้างให้เขา
อ๋อ
พระแดงเขาก็เดินไปเดินมาไอ้คนที่ทำก็คือข้าพเจ้านี่แหละ เขาก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วอย่างนี้ท่านก็ต้องอยู่ท่านจะต้องสร้างให้พระแดงอย่างนี้ชั่วชีวิตนี่ เขาก็บอกว่าใช่ ถ้าพระแดงมาเกิดกี่ร้อยชาติกี่พันชาติข้าพเจ้าก็ต้องลงมา คือมาสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เขา เพื่อให้คนทั้งละเพื่อให้ เพื่อให้รู้ว่าคำพยากรณ์ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ เขาก็เลยพูดเอาไว้ว่ามันมันมันลักษณะมันเป็นอย่างนี้ อ้าวแล้วพระอรหันต์เรา ท่านเห็นพระอรหันต์แล้วท่านท่านมองยังไงท่านศรัทธาไหมก็ศรัทธาอยู่แต่ว่าก็ให้ท่านสมถะอยู่นั่นแหละ เอออ้าวทำไมล่ะมันน่ามันน่าศรัทธาเด้ เขาก็บอกว่าใช่แต่ว่า ท้าวสักกะเทวราชนี้เนี่ย คือ คือพระเนี่ย เขาบอกว่า ญาติโยมจะเป็นคนอุปถัมภ์ แต่ว่าคำพยากรณ์นี้เนี่ย ที่พระพุทธเจ้าลั่นวาจาเอาไว้เนี่ยท้าวสักกะจะเป็นคนพิจารณาทำให้เอง มันจะคนละอย่าง พี่ก็เลยถามว่าเอาแล้วพระแดงเขาสร้างทานอะไรเอาไว้ทำไมต้องเดือดร้อนท่านอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า โอ้ยพูดแล้วเรื่องมันยาว พูดมันแล้วมันเรื่องมันยาวมันยาวมาก เขาก็เลยบอกว่า คือพระแดงเนี่ย เขาไปมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ปรารถนาเป็นพระศรีเมตไตร แต่ทีนี้คนหนึ่งปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าศรีเมตไตรอีกคนหนึ่งต้องปรารถนาสมบัติมหาจักรพรรดิทีนี้สองคนมันต้องไปเกิดร่วมกันแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็ต้องอุปถัมภ์กัน เขาก็เลยบอกว่ามันแยกกันไม่ออก เขาก็เลยบอกว่าแล้ว คนที่เป็นพระศรีเมตไตรเนี่ยจะมาอุบัติขึ้นไหมก็บอกมาแต่มาในยุคสามมาในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดแต่ว่าพูดก็พูดเถอะ อย่างพวกท่านเนี่ยก็คงไม่เห็นเขาดอกเข้าไม่ถึงเขาหรอกทำไมล่ะ ก็เพราะว่าท่านไม่มุ่งมั่นในการที่อยากจะเห็น อยากจะเห็นสมบัติมหาจักรพรรดิ แล้วท่านก็ท่านจะไปมีความท่านจะไปเข้าถึงได้ยังไงเพราะว่า คือท่านมองไม่เห็นความยิ่งใหญ่ เขาก็เลยบอกว่า เอาแล้วข้าพเจ้าจะปรารถนาอยากจะสร้างทานกับพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วจะทันไหมเขาบอกว่าอีกห้าร้อยชาติก็ยังไม่เจอหรอก เขาบอกว่าทำไมล่ะ ก็เพราะว่า มันจะต้องลิขิตกันมาจากพระพุทธเจ้าองค์ที่ อีกองค์หนึ่งแล้วไปสำเร็จอีกองค์หนึ่ง มันยาวนาน โอ้อย่างนี้ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏแบบแบบไม่เอานั่นแหละเขาก็เลยบอกว่า จริงอยู่ท่านเทวดา แต่ว่าพลังจิตของพวกเหล่านี้เนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันไม่เหมือนกับสัตว์โลกทั่วไป เขาบอกมันไม่เหมือนกับสัตว์โลกหนึ่งเขาไม่ได้ทุกข์ในรูปแบบของสัตว์โลก อย่างเงี้ย ทีนี้พวกข้าพเจ้าอยู่บนเทว เป็นเทวดาบนสวงสวรรค์เนี่ยจะไม่พูดว่าพวกเหล่านี้ เป็นสัตว์โลกผู้มีบาปไม่มีใครกล้าพูด อย่างเวลาพระโพธิสัตว์อุบัติมาหนึ่ง พระโพธิสัตว์ไอ้พระมหาจักรพรรดิอุบัติมาหนึ่ง แล้วก็ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งกว่าอรหันต์ทั้งหลายนี่ แบบว่าภิกษุทั้งหลายมาเป็นเอกทัคคะนี่มาเกิดหนึ่งเนี่ย จะมีเทวดาคนไหนจะไปบอกว่าเขาเป็นสัตว์โลกผู้อาภัพเนี่ยฟ้าผ่าตายเลย <laughs> เขาบอกว่าทำไมวะ มันยากไม่ได้ไม่ได้เขาปิดกันเขาห้ามอ่า เขาห้ามเพราะเขาถือว่า มันเป็นเรื่องของคู่บารมีของพระพุทธองค์ซึ่งไม่มีใครกล้า กล้ากล้าแพร่งพรายว่า เป็นสัตว์ผู้อาภัพ ก็เลยมาเล่ากันให้ฟังว่ามันมันมันมีเรื่องราวเล่ากันขึ้นมา
สาธุครับสาธุครับได้ความรู้
เออ
ขอบคุณ
จะได้เชื่อว่าเทวดาเนี่ยมีจริง
อ่ามีจริงนะ
ไม่ใช่ไปพูดเทวดาไม่มีจริงเป็นเรื่องเหลวไหลไม่อะไร ใช่ป่ะอ่าเทวดา
ถ้าถ้าขึ้นไปดูข้างบนแล้วจะเห็นไปไปดูไหม ไป
สาธุ
สวัสดีครับ